สวัสดีค่ะ วันหยุดแบ่งเวลามาคุยกันค่ะ ถึงเราจะเป็นเพื่อนกันทางออนไลน์ในต่างแดน แต่เราก็มีความสุขกันได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากออกกำลังกาย มาเล่นซ้อมวอลเลย์บอลกับพีก็เรียนเชิญนะคะ มีซ้อมทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ชื่อทีมซีล อยู่ที่สถานีรถไฟซึนามาจิเอกิค่ะ วันนั้นพีก็ไปซ้อมมานะคะ แต่เผลอลืมอายุตัวเองไปหน่อยนึง ผลก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> แต่ก็มีความสุขได้ทุกๆวันค่ะ <laughs> สามนาทีในวันนี้ พี่อยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันเรื่อง ต่อวีซ่าทีไร ทำไมถึงได้จำนวนปีน้อยจังเลย อีกหนึ่งเรื่องกับความห่วงใยค่ะ เพื่อนๆได้ติดตามข่าวที่เมืองที่เมืองไทยกันบ้างหรือเปล่าคะ เอ่อ เนื้อหมูเนื้อไก่ขึ้นราคา เป็นกระแสฮิต Top of the Town กันเลยค่ะ ก็เปรียบเสมือนการยื่นวีซ่าของพวกเรา เวลาเราใช้ทนายให้ยื่นวีซ่าให้เรา ใช้แบงค์หมื่นเยนประมาณนี้ก็สามารถดำเนินเรื่องได้แล้ว แต่ในอนาคตเราก็ไม่แน่ อาจจะต้องใช้แบงค์หมื่นเยนประมาณเท่านี้ ทนายถึงจะดำเนินเรื่องให้เรา เพราะว่าตอนนี้ประเทศเวเนซุเอลาเขาได้เข้าวิกฤตนี้ไปแล้วค่ะ จริงๆเรื่องการยื่นวีซ่า ถ้าเราศึกษาเอง รู้เทคนิคหน่อยนึง มีหลักการ มีขั้นตอน ประมาณนี้เราก็สามารถยื่นเองได้ค่ะ เพราะว่าประวัติย้อนหลังของพวกเรา คนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ เกี่ยวกับการเตรียมตัวเทคนิค รายละเอียด ขั้นตอน การขอวีซ่าแต่ละชนิด พีจะรวบรวมและทยอยขอเวลา บวกกับคลังแสงจากทนายหลายๆคนเลยค่ะ มาทำเป็นห้องเรียนให้กับทุกๆคน ถึงจะไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นก็มีหนทางนะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้เซฟเวลา เซฟเงิน แถมจะได้รับความเสมอภาคจากเจ้าของประเทศนี้ได้ด้วยค่ะ เราก็ต้องรีบๆเนาะ เพราะยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็จะยากและใช้เวลารอนานด้วยค่ะ เหมือนวีซ่าถาวร เดี๋ยวนี้ใช้เวลารอเป็นปี แถมไม่พอการเตรียมเอกสารก็มากกว่าสมัยก่อนเป็นทวีคูณเลยค่ะ วันนี้พี่ขออนุญาตมาเผยหลักจิตวิทยาไซโคโลยี ที่นิวกังกับตม.เขานำมาใช้กับพวกเรา แต่ไม่เคยมีใครมาบอกพวกเราเลยค่ะ นี่เป็นศาสตร์ขั้นสูงของการเตรียมตัวเรื่องการต่อวีซ่าแต่งงานเลยค่ะ วีซ่าแต่งงาน เอกสารหลักที่ต้องใช้ก็คือเอกสารของคู่สมรสชาวญี่ปุ่น ส่วนเอกสารรองก็คือเอกสารของพวกเราเองค่ะ ทั้งพีและทนายได้มีความเห็นตรงกันจาก case study มากว่า ยี่สิบ ปี และบวกกับได้เจอหนังสือที่ชื่อว่าเคกงโนชินดิ ยิ่งทำให้พีกับทนายมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามีหรือคู่สมรสมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เลยทำให้อายุวีซ่าของพวกเราลดลงค่ะ Advance ไปยิ่งกว่านั้น แล้วคู่สมรสแบบไหนล่ะ ที่ทำให้วีซ่าของพวกเราลดลง จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่วันนี้พี่ขออนุญาตนำมาแชร์ทั้งหมด สี่ หัวข้อค่ะ เพื่อที่จะได้จำกันง่ายมากขึ้นเนาะ สาเหตุข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สามีหรือคู่สมรสเริ่มได้รับเนงกิงหรือถึงวัยเกษียณแล้ว ซึ่งข้อนี้บ่งบอกถึงเศรษฐกิจครอบครัว หรือรายได้ในครอบครัวเริ่มลดลงค่ะ จึงทำให้นิวกังหรือตม.มองว่าอนาคตเราอาจจะเป็นภาระให้กับคนในประเทศเขาได้ค่ะ สาเหตุข้อที่สอง ไม่ได้มีบุตรด้วยกัน หรือถ้ามีบุตรด้วยกัน แต่ลูกอายุเกินหรือพ้นนิติภาวะไปแล้ว ข้อนี้หมายถึงหน้าที่หรือความสำคัญของการดูแลในครอบครัวของเราเริ่มลดลง เพราะตัวนี้เป็นหน้าที่หลักของคนที่ใช้วีซ่าชนิดแต่งงานค่ะ นี่คือหลักแนวคิดของตม.หรือนิวกังค่ะ มาถึงสาเหตุข้อที่สามค่ะ คู่สมรสเราค้างยอดชำระเนงกิง หรือจ่ายไม่สม่ำเสมอค่ะ ซึ่งบ่งบอกถึงความเสถียรของสถานะการเงิน และสุดท้ายสาเหตุข้อที่สี่ คือสุขภาพของคู่สมรสเราไม่ค่อยดี เริ่มหมดสมรรถภาพในการดูแลเราในทุกๆเรื่อง หมายถึงการดำรงชีวิตในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะทางด้านภาษา การควบคุมดูแลเรื่องภาษี เรื่องประกันทุกชนิด การไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆในญี่ปุ่นเป็นต้นค่ะ สรุปสาเหตุทั้งหมดก็คือ หนึ่ง รายได้ในครอบครัวลดลง สอง ภาระหรือหน้าที่การดูแลครอบครัวลดลง สาม ปัญหาสุขภาพของผู้นำครอบครัว และ สี่ คู่สมรสเราค้างจ่ายชำระเนงกิง หรือจ่ายไม่สม่ำเสมอค่ะ ถ้าจะให้แปลเข้าใจง่ายๆ สั้นๆ ก็คือว่าสามียิ่งแก่วีซ่าภรรยายิ่งลด พอเรารู้กฎเหล็กทั้งสี่ข้อแล้ว คู่สมรสของเรา power การขอวีซ่าของเขาเริ่มลดน้อยถอยลง เราก็ต้องมาเพิ่ม power ให้กับตัวเราเองให้ได้ แล้วจะเพิ่มอย่างไร ไว้พีกับทนายจะรวบรวมคลังแสง แล้วจะรีบนำมาแชร์ให้กับทุกๆคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ แชร์แบ่งปันไปกับพีด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ